ครับ แต่ว่าคู่มือนี่เด็กคู่มือนี่มันบ่ฮู้ดอก คันรุ่น20 30ปีขึ้นไปจังค่อยสิฮู้รุ่น10กว่าปีนี่ผมว่ายังบ่ทันฮู้ว่า
บ่ฮู้ว่าหยังซ้ำ
สิบ่เคยเห็นซ้ำ ผมบอกเลยว่าบ่เคยเห็น
มีแต่เจ้าของนี่
ครับ
ทิมไปหลายปีก็ยังลืมอันนี้แอกเนาะคือแอกใหญ่เนาะ
ยังลืมอยู่ครับอันนี้ แอกครับแอกไง
อันนี้หยังก็อันนี้
อันนี้อ่องข้อครับ
อ่องข้อเนาะ
ครับอ่องข้อมันครับ
เมื่อกี้ว่าหนังต้องแอกลงเอาที่นี่เสื้อขาวแมันบ่
ครับอันนี้นี่ข้าวครับ
ปกติตัวนี้ใส่ไม้อยู่แล้วแมันบ่
ครับใช่ไหมอยู่แล้ว
อันนี้ขาวเสื้อขาวซ้ายขวา
ครับเสือข้าวซ้ายขวา
ครับตอนนี้ผมอยู่กับ คุณลุงดำรงเกียรติแก้วหรือที่เฮาเอิ้นชื่อทั่วๆไปว่าคุณลุงแก่สวัสดีครับลุงครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
เป็นอะไรเนี่ยไถให้ไถหน้าได้ยินข่าวว่า นำวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาขึ้นมารื้อฟื้นอีกคือเก่า
ครับ
โดยใส่ควายลากไถ
ครับผมที่อนุรักษ์แบบสมัยโบราณครับ มันหายากครับ ผมว่า สิเฮ็ดแบบสมัยโบราณขึ้นมา คือ แต่พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด แต่พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดสมัยโบราณก็เลยสิรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่กับพ่อใหญ่ทองคิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ
รวมกันสองคน
ร่วมกันสองคน ออกหัวกันเฮ็ดว่าความคิดแต่ละคนมาสมทบกันก็เลยคิดค้นขึ้นมา
เอ่อ
ในเมื่อควายเฮาก็มี
ครับ
เฮาบ่ต้องใช้รถไถ
ครับ
เฮาเอาควายเฮามาไถนา ก็คือ เอาแบบโบราณไว้อนุรักษ์ไว้แต่พอแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ด
ปีแรกหรือหลายปีมาแล้วที่เฮ็ดจังซี่
ผมเพิ่งเริ่มเฮ็ดครับนี่ประมาณ
อ๋อเป็นปีแรกเนาะ
อาทิตย์ที่แล้วนี่ครับผมค้นขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาครับ
เริ่มได้ประมาณ1 อาทิตย์เนาะ
ได้ประมาณ1 อาทิตย์นี่ครับผมเฮ็ดขึ้นมานี่
เฮาทิ้งช่วงบรรยากาศจังซี่ไปประมาณจักปีแล้วลุงอันนี้คือไถเนาะ
ครับอันนี้ไถครับ
ทิ้งช่วงไปประมาณจักปีล่ะที่เฮาบ่ได้ไถ
ทิ้งช่วงไปนี่ก็ประมาณ30 ปีได้แล้วครับ
ลุงยับไปอีกจังหน่อย ประมาณ30 ปีเนาะที่
ครับประมาณ30 ปีครับ
เฮาทิมค่าทิมใดไป
ครับทีมคาดทีมไทยครับนี่
เออ ไปใส่
หาบ่มีแล้วครับนี่
เออ
ไปหายากอยู่ครับผมสั่งเป็นเดือนจังค่อยได้เป็นเดือนผมไปถามมาได้ก็ว่าบ่ทันมีบ่มี
เพื่อจะได้มาเนี่ยก็อยากเห็นพอสมควรอยู่
ครับยากอยู่ครับ
เออ ที่นี่ ใส่ควายไถนามีข้อดีข้อเสียอย่างไรเนี่ย
ผมว่าใช้ควายไถนาคือเป็นการประหยัดครับ
ประหยัด
ครับประหยัดลงมา ถ้าเขาไปจ้างรถ ไร่หนึ่งเพิ่นก็เอาประมาณ200 220เนาะ
ทุกมื้อนี่น้ำมันแพงมันแพงขึ้น
ครับทุกมื้อประมาณมันแพงครับ ผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่าควายเขาก็มี เขาเป็นหยังทำไมโบราณเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว20 30ไร่เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเพิ่นเอาควายไถ ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่ากับพ่อใหญ่ทองว่าเฮาเอาควายไถนาเฮา
เออ
เฮาบ่ต้องไปจ้างรถไถ
เปลี่ยนไหม
ครับเปลี่ยนใหม่ครับ
จากจ้างรถไถมาเอาควายเอาไถเอาไถ
ครับ เอาควายเฮาไถดีกว่า
เออ
เฮาบ่ต้องไปยากนำรถไถเพิ่นบาดนี้
อันนี้ต้นทุน0 บาทนอกจากราคาไถแล้วคือบ่มีค่าน้ำมันบ่มีค่าแรงงาน
ครับ บ่มีค่าน้ำมันครับ
ลดต้นทุนในการ
ลดต้นทุนลงมาในการทำไร่ไถนาเฮา ตอนนี้เฮาลงทุนแค่ซื้อไถ กับแอกกับข้าวแค่นั้นครับกับประมาณ500-600 บาท
นี่ซื้อคือกันบ่แอก
ครับซื้อมาครับ
กาว ตัวนี้ต้องซื้อเนาะ
ครับซื้อมา
เออ
เพราะว่าผมเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ด <laughs> ทิมช่วงไป30
ผมเฮ็ดบ่เป็นครับ
กว่าปีมันก็ลืมนะลุงเนาะ
30กว่าปีครับสมัยพ่อผมเฮ็ดแมนอยู่ครับสมัยโบราณตะกี้รุ่นพ่อผมนั่นเพิ่นเฮ็ดไว้ขายคือกัน
เออ เออ ครับ
ครับตอนนี้ให้พ่อใหญ่ทองกำลังไถนาครับ รื้อฟื้นสมัยโบราณ เรามีควายอยู่แล้ว เฮาก็ไปหาไถซื้อแอกซื้อไถมา เอาแบบสมัยโบราณ สมัยแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่าสังกะสีเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็เอาควายล่ะครับไถนา ตอนนี้เฮาก็ต้องอนุรักษ์ขึ้นมาใหม่ครับหายากเด้ครับตอนนี้บ่ใครมี ผมพ่อใหญ่แก่กับพ่อใหญ่ทองกำลังคิดค้นขึ้นมาใหม่ สิเฮ็ด นาแบบสมัยโบราณลองเบิ่ง ว่ามันสิดีคือเอารถไถบ่ก็ลองเบิ่งครับ ต่อไปก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับ เอาควายไถบ่ควายก็มีอยู่แล้วเฮาบ่ต้องลงทุนหลายคือรถไถนามันก็ลงทุนหลาย ยาเฮาก็บ่ได้ฉีดเฮาเอาควายไถนาไว้ตอนนี้ผมก็ตกกล้าไว้หลายครับตอนนี้ ตกกล้าไว้ถ้าดำนี่แหละครับ ลองเบิ่งว่าปีนี้ผมสิดำนาผมบ่หว่านคือ พี่น้องเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นหว่านไปก่อนตอนนี้ผมสิไถแล้วก็สิดำครับ แต่ตอนนี้บ่ทันดำกล้าบ่ทันยาวปานใดอีกประมาณวันที่20เศษๆผมก็สิลกดำครับครับไถครั้งแรกครับ
ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าอหย่าง
ไถหุดครับไถหุดครับภาษาอีสานสมัยโบราณเฮาก็ว่าไถหุดก่อน
ไถหด ภาษา ไถหดเนาะเทื่อแรกเนาะ
ครับ
ไถหดไถดะ
ครับไถหุดไถดานี่แหละครับสมัยโบราณหมู่เฮาก็ไถแบบนี้แหละครับแต่ก่อนหน้า20-30ไร่เพิ่นก็เอาควายนี่แหละครับไถแต่ก่อนสมัย พ่อแม่หมู่เฮาพาเฮ็ดกินมาตั้งแต่30กว่าปีแล้วครับ
มันขาดช่วงไปประมาณจักปีที่ผ่านมาแล้วที่วิถีชีวิตแบบ
ประมาณ 30ปีหมดแล้วครับ
30กว่าปีแล้วเนาะ
ครับผมประมาณ10-30กว่าปีแล้วครับ
ลุงแกมีประสบการณ์บ่สมัยวัยเด็กที่ว่า
โอ้ผมก็ใส่แต่ก่อนไถไม้ครับ
ไถไม้เนาะ
ครับแต่ก่อนผมใส่ไถไม้พ่อแม่พาเฮ็ดไถไม้ครับบ่มีไถเหล็กเด้
ตัวนี้ไถเหล็ก
ครับตอนนี้ไถเหล็กครับไถไม้มันบ่มีครับผมหาแล้วบ่มี
มันเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปลามันก็หน่อย
ครับครับผม ตอนนี้มันบ่มีไถไม้ครับผมหาอยู่ไสก็บ่ได้ครับบ่มีคนคู่มือเฮ็ดบ่ค่อยเป็นครับไถไม้ มีแต่ไถเหล็กไถเหล็กผมก็หาซื้อยากครับตอนนี้บ่หายากแฮง
นี่
ผมสั่งมาเป็นเดือนครับจังค่อยได้นี่
ตัวนี้บ่มีขายในร้านแม่นบ่ทั่วไปเดี๋ยวนี้
ครับบ่มีครับบ่มีผมสั่งเอาเป็นเดือนจังค่อยได้ครับนี่
ปกติเขาจะใส่ไม้เนาะเป็นองค์ประกอบเนาะ
ครับเป็นองค์ประกอบคือคันโบราณแท้ๆคือใส่ไม้เหมือนครับ
เดี๋ยวต่อไปอีกช่วงหนึ่งจะให้พี่น้องได้หูว่าคำว่าไถมันมีอย่างแน่เป็นองค์ประกอบอยู่น่ะเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ให้ลุงท่องเพิ่นได้มีโอกาสได้ไถไปก่อน
ครับ
ตัวนั้นก้ามันบ่ลุง
ครับก้าครับตัวนั้นครับโต๊ะก้าไว้ครับไว้ถ้าดำ
ก้าเนาะ ปกตินี่ก้านี่ เพิ่นตกประมาณจักมื้อจังดำได้
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
25 มื้อถึงเดือนหนึ่งครับ
เพิ่นเดือนว่าถึงขวบเนาะ
ครับถึงขวบครับ
ถ้าบ่ถึงขวบแล้วเวลาไปดำมันจะยุบ
ครับมันจะอยู่
หรือมันเปลืองนะมันบ่แข็งนำ
คือตอนนี้ผมตกมาได้ประมาณ20 มื้อแล้วครับนี่
ตัวนี้20 มื้อเนาะ
ครับ 20 มื้อผมใส่ปุ๋ยไปแล้วครับตอนนี้
อีก1 สัปดาห์ก็สามารถดำได้
ผมกะว่าประมาณวันที่20เศษๆอย่างนานที่สุดกับประมาณวันที่20เศษๆครับผมสิเลยถอนดำ
นี่คือกาที่เขาตกไว้เนาะ
ครับผม
ประมาณบ่ถึงงานเนาะ
ครับ
สามารถกาขนาดนี้สามารถดำได้ประมาณจักไรเวลาเขาถอนไปดำ
ประมาณ5 ไร่พุ่นแหละครับนี่
4-5 ไร่กาว่าพ่อบ่หน้าลุงทำเบิดเนี่ย
ครับประมาณ 5 ไร่ ครับพ่อครับพ่อผมกะไว้พ่อครับ
พ่อพอดีเนาะ นี่เด็ด จังไดก็ได้มาบอกถึงเรื่องไถเนาะ
ครับ
30 กว่าปีเดียวห่างเหินไปผมก็บ่ฮู้ว่าผมจำได้บ่มันมีหยังเนี่ยองค์ประกอบตัวนี้จะเป็นหยังแน่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้ลุงช่วยอธิบายทีละอย่างเนาะ
ครับที่ยาใช่ยา
เอาพี่น้องเอา ไม่อาจจะอยู่ไกลเด้อเสียงบ่ค่อยดีเด้อลุงย้ำมาใกล้ๆทางนี้ก็ได้เออเอาทางนี้ก็ได้เอา
อันนี้คือแอกครับแอกใหญ่
อันนี้คือแอกเนาะ
แอกใหญ่ใส่ข้อควาย
เออ
นี่ครับแอกใหญ่ใส่ข้อควายครับตัวนี้
อันนี้ทำจากไม้เนาะ
ครับอันนี้เป็นไม้ครับ
ไม้
อันนี้คือเสือกอ่องข้อมัน
เสือกอ่องข้อ
เข้ากับสิได้มาพาดแนวนี้นะครับนี่ใส่ปั๊บเข้ากับพาดแนวนี้ตัวนี้
ครับ
ข้อควายสิอยู่ในนี้ครับนี่อยู่ในนี้เลยครับ แต่ว่าคู่มือนี่เด็กคู่มือนี่มันบ่ฮู้ดอก คันรุ่น20 30ปีขึ้นไปจังค่อยสิฮู้รุ่น10กว่าปีนี่ผมว่ายังบ่ทันฮู้ว่า
บ่ฮู้ว่าหยังซ้ำ
สิบ่เคยเห็นซ้ำ ผมบอกเลยว่าบ่เคยเห็น
มีแต่เจ้าของนี่
ครับ
ทิมไปหลายปีก็ยังลืมอันนี้แอกเนาะคือแอกใหญ่เนาะ
ยังลืมอยู่ครับอันนี้แอกครับแอกใหญ่
อันนี้หยังก็อันนี้
อันนี้อ่องข้อครับ
อ่องข้อเนาะ
ครับอ่องข้อมันครับ
เมื่อกี้ว่าหนังต้องแอกลงเอาที่นี่เสือกข้าวกันบ่
อันนี้นี่ข้าวครับ
ปกติตัวนี้ใส่ไม้อยู่แล้วมันบ่
ครับใช่ไหมอยู่แล้ว
อันนี้ข้าวเสือกข้าวซ้ายขวา
ครับเสือกข้าวซ้ายขวาครับ
ใส่อันนี้ใส่เอ็นเนาะเอ็นใหญ่เนาะ
อันนี้แอกน้อยครับนี่
แอกน้อยเนาะ
ตัวนี้แอกน้อยครับนี่
แอกน้อย
แอกน้อยมันจะคู่กันเด้
อันนี้ก็ใส่ไม้เนาะ
มันมีแอกน้อยแอกใหญ่ครับ
นี่ก็ประมาณวิตตัวควายเนาะ
ครับวิดตัวควายพอดีอันนี้เขาเอิ้นหนังต้องแอกด้วยครับนี่
วิตตัวควาย หนังต้องแอกเนาะโอ้อันนี้
อ่องครับ
อ่องเนาะอันนี้หนังต้องแอก
อ่องอันนี้หนังต้องแอกครับตัวนี้เออหนังต้องแอกเขาก็ บิดแนวนี้ครับจะคอยเอาเขาใส่
สมัยก่อนลุงเดี๋ยวอธิบายตัวนี้ก่อน
ครับ
สมัยตะกี้มันบ่มีเสือกเอ็นเลยแต่เฮาอยู่ตรงไร่ตรงหน้าใส่วัสดุจากธรรมชาติ
ครับ แมนครับบ่มี คนที่ใส่ วัสดุธรรมศาสตร์เป็นเครือ
เครือเนาะเครือไม้
ครับเป็นเครือบักยางแต่ก่อน
เครือหมักยางเครือจาน
ครับเครือจอน
บางเครือก็เอาปอมะนิล่า
ปอมานิล่าครับแมนสมัยแต่ก่อนคุณมือปอมานิล่ากับบ่มีแล้วครับหาบ่มีแล้ว
มาทัก เบิดแล้ว หายาก
ผมจะได้ต้นมันมาปลูกอยู่
เอาลุงลองใส่ลองเบิ่ง
บานี่ครับนี่นะครับบานี่
เวลาใส่ก็บิดนิดนึงเนาะ
เวลาใส่เขาก็บิดนิดนึงครับหนังต้องแอกนี่ครับนี่เบิ้งคักๆนะครับผมบ่เคยเห็นนี่อายุซ้ำ10
บิดนิดนึง
ปีนี่ผมว่าบ่ฮู้หรอกว่าหนังต้องแอกกับแอกน้อยเป็นจังไงนี่ครับมาเขาสิใส่มันมีเดือยอยู่นี่ครับนี่
เดี๋ยวเอากล้องมาใกล้ๆก่อน
อยู่นี่มันสิมีเดือยครับ
อันนั้นเขาเอิ้นว่าเดือยเนาะ
ครับนี่เดือยมันครับนี่
เดือย
เขาเฮ็ดเดือยไว้ไถไว้เดือยเขาซุกกันแล้วนี่ครับนี่
สุดเป็นสันเนาะ
ครับนี่สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ
เดี๋ยวลุงลองดึงมาให้นี่เบิ่งดึง ยืดออกมาให้ลูกหลานเบิ่งแหน่ว่าบางคนเขาบ่ฮู้เด้
ดึง ใส่แล้วดึงมาแนวนี้นะครับนี่
ดึงมาจังซั่น
อันนี้เป็นอ่องข้อมันครับ
อ่องข้อเนาะ
เขาก็สิใส่เอาก็ใส่ข้อคุ้ยปั๊บ ตัวนี้เขาก็สิได้มาล็อกกันนี่ครับนี่ล็อกปั๊บนี่มันอยู่แล้วครับนี่
ของข้อไว้
ของข้อไว้มันสิบ่ได้หลุดครับ
บ่มีหลุด บ่มีหลุดจนกว่า
นี่มันสิบ่ได้หลุดนะครับ
จะไถแล้วจึงเอามือปลดออก
ครับ นี่ล่ะครับมันสิเป็นลักษณะแนวนี้สมัยโบราณแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมา
เอาบาดนี้ลุงมาหาไถเบิ่งบาดนี้ ไถนี่
บานี่
ไถองค์ประกอบของไถมีหยังแน่
องค์ประกอบของไถเนาะครับเนาะ อันนี้
อันนี้
เขาเอิ้นหากมันครับนี่
หากไถ
ครับหากไถครับนี่
ภาษากลางเขาเรียกว่ารากไถ
ครับผมนี่เป็นจังซี่แหละครับมันจะเป็นโค้งๆบ่ซื้อเลยครับหากมันนี่
หากไถ โค้งๆคันซื้อมันสิมีปัญหาเวลาไถมัน
ครับ มันแมนครับ
บ่ได้มาตรฐาน
ครับบ่ได้มาตรฐานครับ
บาดนี้ตัวนั้นอีหยัง
อันนี้เขาเอิ้นง่อนมันครับง่อนไถครับง่อนไถมันสิลงมาฮอดพี่ละ
งอนไถเนาะ งอนไถ ลงไปหอด
ลงมาหอดอันนี้มาแล้วครับนี่ครับมาเป็น
ตัวไตเลยเนาะเอาที่นี่ ตัวนี้มันจะมาต่อกันเนาะเขาริมเนาะถ้าเป็นไม้สมัยแต่ก่อนเนาะ
ครับ ถ้าเป็นไม้มันสิเพิ่นสิจ่อหูนี่นะครับ
เจ้าหูเขาริม
ถ้าผู้ใดมีปัญญาเฮ็ดไถใหม่มาให้ผม ผมรับซื้ออยู่ครับผมสิเอาไถใหม่มาไถอยู่
รับเด้อ ราคาบ่เกียง
ครับราคามาเว้ากันครับเฮ็ดมาให้ผม
มาเว้ากัน
ผมสิซื้ออยู่ครับผมหาบ่ได้ตอนนี้
ซื้อเนาะ ลุงดำรงเด้อดำรงเกตแก้วบ้านเกาะเพิ่นอยากได้ไถไหม
มานี่
อันนี้เขาเอิ้นหยัง
เขาตัวนี้เขาเอิ้นบักโสบมันครับ
บักขี้ซบ <laughs> บักขี้ซบไถ
นี่บักขี่โสบมันเด้อบักโสบไถเขาเอิ้นบักโสบไถล่ะนี่ นี่ครับนี่
สมัยแต่ก่อนใส่เล็กรอเนาะ
ครับแต่ก่อนสมัยเป็นเหล็กรอแต่คู่มือมันเหล็กดิบเหล็กดิบเหมือนหรอครับนี่
เล็กรอเล็กขาง กูมือเล็กดิบเด้อ
มันหายาก
สมัยแต่ก่อนมีแต่บักขี้ซบไถมันบ่ลง
สมัยแต่ก่อนสมัยใบไม้ตัวนี้สิเป็นไม้ได้สมัยแต่ก่อนสมัยพ่อผมอยู่
เอาไม้ถากเนาะ ถากไม้ใส่เนาะ
สมัยพ่อผมนี่ถากไม้ใส่นะครับนี่
ถากตัวนี้แล้วตัวนี้ซุบใส่มันบ่
บ่ ครับมันจะเป็นมันตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกัน
มันจะรับกันเนาะ
สมัยก่อนนะครับ มันจะรับกัน
โอ้เขาต้องเอาไม้เป็นแง้มนี่สิเนาะ
ครับไม่เป็นงาครับ
มาถากออกให้มันได้รูปทรงจังซี่มันบ่
ครับ เพิ่นก็สิมาถากบิดๆอย่างนี้แหละสมัยแต่ก่อนนะสมัยพ่อผมนะ
เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ซุบใส่
บ้านนี้เพิ่นก็สิมาฟันเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มันจะเป็นบักซบไถเข้าห้องซบไถเพิ่นสิมาซุบใส่นี่เพิ่นจะเอาตะปูตีลงนี่ครับสิมีหูอยู่ในนี่
ซุบใส่ เก๊กไว้
สมัยพ่อผมเฮ็ด แต่ว่าคู่มือนี่เพิ่นใส่เหล็กหมด
ใส่เล็กแล้วเพราะว่ามัน
ครับมันหายาก
หาไม่ยากก็ไม่หยังเอาเบิ่งทางใต้มันเบิ่งทางใต้มันนี่
เฮ็ดบ่เป็นซ้ำคู่มือนี่ บ้านนี้ทางใต้มันครับ
เดี๋ยว
ตัวนี้มันสิเป็น
เอากล้องมาใกล้ๆก่อนบ่มี
ครับ
ผู้ซอยตากล้องมานี่
อันนี้มันสิเป็นเขาห้องดาดมันนะครับ ตัวนี้
ดาดมันเนาะ
แต่ว่าคู่มือนี่เขาเอาเหล็กห้องทางใต้มันครับ
เล็กห้องเพราะว่า
นี่เหล็กครับนี่
เพื่อหยังลุงเพื่อหยัง
เพื่อว่าเขาไถไปเรื่อยๆดินมันสิหะ
ดินมันหามันจะบกัดไหม
ดินมันหะมันสิบ่เบิดไว้ครับไม้มันสิบ่เบิด
เอาถ้าเป็นไม้เนี่ยมันจะเบิดไว้
เสื้อ เหล็กสิเบิดนี่ ไม้มันก็ยังคือเก่า
โอ้
แต่ว่าคู่มือนี่เพิ่นเอาเหล็กห้องสมัยแต่ก่อนเพิ่นบ่มีเหล็กห้องเลยครับ
ครับ ครับ
เพิ่นเอาไม้ล้วนๆเลย มันก็เบิดไว้ บานี่คู่มือนี่เพิ่นเอาเหล็กห้องครับ
สมัยตะกี้เป็นไม้ทั้งเบิดเนาะ
ครับผมเป็นไม้ทั้งหมด
ไม้ทั้งเบิดแล้วก็ มีพวกโลหะเฉพาะบักขี้ซบไถ
บักซบไถอย่างเดียวครับแต่ก่อนเป็นเหล็กรอเนี่ยซบบักซบนี่ไปถือหากไม้บินออกได้เปลี่ยนไหม
ดังนั้น ครับ เล็กรอ ดังนั้นนี่ ไอ้ พ่อแม่เฮาสมัยแต่ก่อนนี่เป็นชาวไร่ชาวนา
แมนครับ
บ่แม่นว่ามีความอดทนขยันขันแข็งเฉพาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่สำคัญเพื่อก่อนที่จะได้ลงไร่ลงนาต้องเตรียมซุมนี่แม่นบ่ลุง
แมนครับต้องเตรียมส้มนี่ครับแหก
ต้องไปหาไม้ในป่าในดง
ไปหาใหม่ในป่าในดงมาเฮ็ด
แล้วก็มาเฮ็ดอีกใช้เวลาอีกหลายมื้อ
สมัยโบราณนี่ ครับ ประเทศเก่งในสมัยโบราณนี่แต่พอแต่แม่นี่
ครับนั่นน่ะนี่
คู่มือนี่ผมว่า20 ปีลงมาหา10 ปีคู่มือนี่จักสิหัวไถให้บ่ครับเอาไปเห็นนั่นถ้าผมมีผู้บอกก่อนเนี่ย
เอาไปทิ่มไปกลางหัวนี่บ่ฮู้ว่าหยัง
เอาไปที่บางหัวว่าเป็นหยังนี่ว่าสิว่าล่ะผมบอกครับ
เฮ้ยหยังมางองมาแงง
แต่รุ่นผมนี่มัน 60แล้วผมก็เลยหูนะครับ
เออ ครับ
60กว่าแล้ว ผมก็เลยหูว่าเฮ็ดไถนี่ มันเฮ็ดยากส่ำใด พ่อแม่เฮ็ดผ้าเฮ็ดแต่ก่อน นี่แหละครับ ยุคนี้ผมอยู่ประมาณ ผมยังเป็นบ่าวอยู่ครับ ยุคนี้เหล็กไถเหล็กมานี่
ยังเป็นบ่าวอยู่
ถ้ารุ่นผมเกิดยังน้อยๆซ้ำหนึ่งซ้ำเป็นบ่าวน้อยๆแว่งๆซ้ำหนึ่งนี่เป็นไถใหม่ครับบ่มีไถเหล็ก
เป็นไทยไหม ครับ
ผมอยู่ประมาณอายุประมาณจัก20 ปีนี่แหละ
เออ
คันไถใหม่กันชิวบ่ถือ
สิมีไถเหล็กมาครับบัดนี้20 กว่าปีสิมีไถเหล็กมา
เออ นี่ยังก็ลุง
คันไถใหม่กันชิวบ่ถือคันเขาแห้งเอาเว้นกันอีกเลย
โอ้ซิวบ่ถึก ตัวนี้ต้องมาตั้งอีกแม่นบ่
ตั้งไทยเขาว่า
ครับ
เออต้องมาตั้งอีก
ทำให้กินเฮา
คือตัวนี้มันยุคใหม่มาอีกนะครับ
เออตัวนี้มันตั้งได้แล้ว
บ่เป็นโบราณแท้
เออ
ถ้าโบราณแท้ต้องเป็นไถไม้แล้วก็ใบไม้
เออ
ไอ้นี่ก็คือ มันเป็นโลหะ
โลหะ
ครับ
เป็นเหล็กรอเขาเอิ้นว่าขางเนาะ
เป็นเหล็กรอครับ ครับผม
อันนี้ตัวนี้คือปรับ
ปรับได้ครับ
ขึ้นปรับลงได้แต่ตัวนี้เขาใส่น็อตตัวนี้เนาะ
ครับเพิ่นก็สิใส่มันมานี่เพิ่นสิเจาะเดือยนี่นี่ได้ครับถ้าเป็นไม้ครับ
เออ เออเออ
เป็นไม้เพิ่นสิเจาะเดือยนี่นี่ แต่ตัวนี้เป็นเหล็กครับเพิ่นเฮ็ดมา
ดังนั้นชาวไร่ชาวนาเฮานี่พื้นฐานที่มีความอดทนมีความขยันก็เริ่มมาจากวิถีชีวิตการเฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับ
มันจะกล่อมเกลาให้เฮามีความขยันอดทนเนาะลุงเนาะแต่คู่มือนี่ลูกหลานเฮาสำเร็จสำเร็จยกมาเลยมาหอดไถเลยและสุดท้ายคู่มือนี่
ครับผม ลูกหลาน ยกมาเลย
หลังจากไถตัวนี้ก็ใส่เป็นยุครถไถเดินตามทุกวันนี้ใช้แทรกเตอร์อย่างเดียว
แม่นครับไถเดินตาม ตอนนี้ไถเดินตามก็ยังหายากแล้ว
นะครับ เริ่มมาใช้แล้ว
ต่อไป เริ่มบ่ใส่แล้วครับ
แทรกเตอร์อย่างเดียว
ผมก็เลยสิ
เออ
โลไปเหมือนแล้วซุ่มนั่นผมสิมาไถแบบนี้แหละครับก็คิดค้นขึ้นมาใหม่ครับ
เออ เอา ดีแล้วดีแล้วที่มาเห็นคุณลุงดำรง
อนุรักษ์ไว้ ลูกหลานสิได้เห็น
เห็นคุณลุงดำรงเป็นคนริเริ่มถือว่าริเริ่มใหม่ดึงวัฒนธรรมเก่าๆมา
ครับ
รื้อฟื้นนะครับเพื่อให้เป็นแบบอย่างวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
ครับผม ครับ แม่นครับ
จะ เป็นกำลังใจให้ครับคุณลุง
ครับ
ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของเฮามื้อนี้ขอบคุณคุณลุงไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ